คัดมาให้แล้วกับ 5 โน้ตบุ๊กสุดคุ้มเน้นตัดต่อทำกราฟิกงบ 20,000 บาท มีทุกแบรนด์ที่คุณอยากจะได้ แล้วมีรุ่นไหนที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกบ้างนั้น ก่อนไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย เอโย สวัสดีทุกคนครับ ผมอยากจะมาแจ้งข่าวสารนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมพิเศษนะครับจาก YouTube Shopping เมื่อคุณกดสั่งซื้อสินค้าจากตะกร้าด้านซ้ายล่างที่ผมปักไว้เนี่ย คุณจะได้รับโค้ดส่วนลดไปเลยครับถึง 20%หรือว่าสูงสุดเนี่ย 1,000 บาทเลย ซึ่งเจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ก็ถ้าหากว่าคุณเป็นสายช้อปปิ้งชอบเข้า Shopee นะครับ บอกได้เลยว่าโค้ดส่วนลดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันธรรมดาเขาจะให้โค้ดส่วนลดแค่ประมาณ 500 กว่าบาทเท่านั้น ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ข้อมูลดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ รุ่นแรกครับกับ ASUS VivoBook 16 โดยจริงๆแล้วนั้นชื่อของแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีเลขหรือว่ารหัสข้างหลังตามมาด้วยนะครับ แต่ว่าตัวรหัสอ่ะมันยาวเกินไปนะครับที่จะพูด เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นชื่อเต็มๆไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ขนาดของหน้าจอตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 16 นิ้วครับ เป็นความละเอียดที่ WUXGA นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะให้มาอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 แต่ว่าขนาดที่รุ่นนี้ให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ 1920 คูณ 1200 ก็เลยจะต้องกลายเป็นขนาดอยู่ที่ WUXGA นั่นเอง panel หน้าจอตัวนี้เป็น IPS ครับ ค่า refresh rate ตามมาตรฐานทั่วไปอยู่ที่ 60 Hz โดยระบบ OS เนี่ยตัวนี้ก็จะเริ่มต้นมาเป็น Windows 11 Home นะครับ ซึ่งตัวนี้จะแถมมาพร้อมกับ Microsoft Office Home เนี่ย 2024 แล้วก็ Microsoft 365 Basic ด้วย ในส่วนของ CPU ครับ ตัวนี้ใช้เป็น Intel Core i5 13420H Clock Speed ก็อยู่ที่ 4.6 GHz นะครับ แล้วก็ให้มาทั้งหมดเนี่ย 8 Core 12 Thread ด้วยกัน ส่วนในเรื่องของกราฟิกครับ ตัวนี้ไม่ได้มีการ์ดจอแยกมาให้นะ เป็นแบบการ์ดจอ on board อย่าง Intel UHD Graphics ซึ่งถามว่าสเปคนี้เนี่ยตัดต่อได้ไหมก็ตัดต่อได้นะครับ อาจจะเป็นพวก Vegas หรือว่า CapCut อะไรประมาณนี้นะ ถ้าจะไปเน้นใช้จริงๆ ผมว่าใช้แบบพวกกราฟิกหรือว่า CapCut นิดๆหน่อยๆเนี่ยกำลังโอเคเลย แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อเราทำกราฟิกหรือว่าตัดต่อแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของแรมแล้วก็ความจุขึ้นมา โดยแรมรุ่นนี้เนี่ยจะให้เริ่มต้นมาอยู่ที่ 16 กิกเป็นแบบ DDR4 ซึ่งสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง 24 กิกและความจุของรุ่นนี้ครับให้มาเป็นแบบ SSD M.2 อยู่ที่ 512 กิกด้วยกัน เว็บแคมตัวนี้มีมาให้ตามปกตินะครับ เป็นแบบความละเอียดอยู่ที่ HD 720p และอีกหนึ่งจุดที่ต้องเน้นย้ำแล้วก็ให้ความสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนั่นเอง โดยพอร์ตการเชื่อมต่อครับของรุ่นนี้เนี่ยทางขวามือจะมีช่องต่อสายชาร์จ ตามมาด้วย HDMI 1 ช่อง USB Type A 2 ช่อง USB Type C 1 ช่อง และอย่างสุดท้ายคือช่องเสียบ AUX 3.5 ครับให้มา 1 ช่องด้วยกัน ส่วนทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเป็นแบบ clean clean เลยครับ คือมีแค่ USB Type A 1 พอร์ตเท่านั้น การเชื่อมต่อต่างๆโน้ตบุ๊กตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi 6E แล้วก็มี Bluetooth 5.3 มาให้ น้ำหนักโดยรวมครับแค่ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างเบาบางอยู่ที่ 1.88 กิโล แต่ถ้ารวมที่ชาร์จด้วยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 3.78 กิโลด้วยกัน ข้อสังเกตในด้านอื่นๆ ตัวนี้มีการรับประกันมาให้ 2 ปีนะครับ เป็นแบบ Carry In แล้วก็ 1 ปีเป็นแบบ Perfect Warranty การรับประกัน Carry In เนี่ยก็คือการที่เราเอาโน้ตบุ๊กของตัวเองเนี่ยนำเข้าไปในศูนย์บริการที่อยู่ใกล้บ้านนั่นเอง ส่วน Perfect Warranty จะเป็นการป้องกันพวกเครื่องตกหล่นเสียหายจากน้ำหกใส่รวมถึงการแตกหักโดยอุบัติเหตุ ในเรื่องของแป้นพิมพ์ครับตัวนี้ให้numpad มาค่อนข้างที่จะเล็กนะ รวมถึงปุ่มลูกศรด้วย ไฟคีย์บอร์ดตัวนี้มีมาให้นะครับ เวลาใช้งานกลางคืนหรือว่าที่แสงน้อยเนี่ยยังพอเห็นอยู่ มี Privacy Shutter ครับที่เราสามารถกดเปิดปิดกล้องได้เองจากมือเราเลยนะ มีไว้เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะครับ บางคนอาจจะกลัวว่าแบบเอ้ยใช้อยู่แล้วแบบโดนแฮกกล้องอะไรอย่างนี้นะ สามารถกดปิดได้เลย แล้วก็โน้ตบุ๊กตัวนี้ครับสามารถกางได้สูงสุดเนี่ยถึง 180 องศาด้วยกัน ช่องระบายอากาศครับรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด 2 จุดด้วยกัน ด้านซ้าย 1 จุด แล้วก็ด้านล่างอีก 1 จุด ในส่วนของอะแดปเตอร์เนี่ยรุ่นนี้ให้ขนาดมาที่ค่อนข้างเล็กนะครับ สามารถพกพาออกไปข้างนอกได้อยู่ ราคารวมโค้ดส่วนลดต่างๆ เมื่อกดแล้วเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 18,990 บาท รุ่นต่อมากับ Acer Nitro V15 ตัวนี้จะให้ขนาดมาอยู่ที่ 15.6 นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus ชนิดหน้าจอเป็นแบบ IPS ส่วนค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้เป็นสไตล์เกมมิ่งเลยนะ เพราะว่าให้มาสูงถึง 165 Hz OS เริ่มต้นมาให้เป็น Windows 11 Home CPU ใช้เป็น Intel i5 13420H Speed อยู่ที่ 4.6 GHz ครับ แล้วก็ให้มาทั้งหมด 8 Core 12 Thread ในเรื่องกราฟิกการ์ดตัวนี้ให้มาเป็นแบบ GeForce RTX 2050 โดยตัวนี้จะให้มาทั้งหมด4 GB ด้วยกันเป็นแบบ GDDR6 ส่วนแรมตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 16 GB เป็นแบบ DDR5 โดยสามารถใส่เพิ่มได้อีก 1 สล็อตนะครับ อัปเกรดได้สูงสุดเนี่ยถึง 32 GB แล้วก็ตัว SSD ครับ ตัวนี้ใส่เป็น M.2 512 GB ซึ่งสามารถใส่เพิ่มได้อีก 1 สล็อตด้วยกัน ความละเอียดกล้องเว็บแคมตัวนี้ให้มาอยู่ที่ HD ครับ 720p พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ทางด้านขวาของตัวเครื่องเริ่มต้นมาเป็น USB Type A 3.2 Gen 1 1 พอร์ต แล้วก็ช่องเสียบ AUX 3.5 อีก 1 พอร์ต ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องครับจะมีช่องต่อสายชาร์จ พอร์ต LAN HDMI USB Type A 3.2 Gen 1 2 พอร์ต และพอร์ตสุดท้ายคือ USB Type C Thunderbolt 4 1 พอร์ต การเชื่อมต่อรองรับเป็น Wi-Fi 6 แล้วก็มี Bluetooth 5.1 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องอย่างเดียวอยู่ที่ 2.11 กิโล ส่วนรวมที่ชาร์จแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 3.38 กิโลกรัม การรับประกันครับ ตัวนี้รับประกัน 3 ปีจากอะไรต่างๆนะ แล้วก็อีก 1 ปีสำหรับการเดินทางในต่างประเทศ numpad ตัวนี้ให้มาค่อนข้างเล็กครับ เหมือนกับตัวที่แล้ว แต่ว่าปุ่มลูกศรด้านซ้ายกับขวาเนี่ย อันนี้กำลังโอเคอยู่ ส่วนไฟคีย์บอร์ดตัวนี้ก็มีมาให้ตามปกติ ช่องระบายอากาศรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด 3 จุดด้วยกันครับ ด้านขวา 1 จุด ด้านหลัง 1 จุด แล้วก็ด้านล่างเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่เลยอีก 1 จุดด้วยกัน ซึ่งถ้าดูจากในรูปแล้วเนี่ยจะเห็นช่องระบายอากาศแบ่งเป็นซี่ๆนะครับทำให้เห็นพวกพัดลมระบายอากาศรวมถึงท่อ heat pipe ด้วย ส่วนในเรื่องอะแดปเตอร์ครับตัวนี้ให้ขนาดมาค่อนข้างใหญ่นะอาจจะพกพาลำบากนิดนึงมีความหนัก ถ้าสมมุติว่าเราพกพาไปข้างนอกนะครับใส่โน้ตบุ๊กไปด้วยใส่อะแดปเตอร์ไปด้วยเนี่ยโอ้โหหลังแทบเดาะก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพกแค่นี้เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่าบางคนเขาก็เน้นซื้อมาใช้แบบ station ตั้งไว้เฉยๆนะครับในส่วนของราคาครับตัวนี้กดมาแล้วรวมโค้ดส่วนลดเนี่ยจะอยู่ที่ 20,390 บาท รุ่นต่อมากับ LENOVO LOQ 15IAX9E ก็ไม่รู้ว่าจะทำชื่อนี้ยาวไปทำไมนะครับในเรื่องของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ 15.6 นิ้ว เป็นความละเอียดที่ Full HD Plus ชนิดหน้าจอเป็น IPS ค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz OS เริ่มต้นเป็น Windows 11 Home CPU ใช้เป็น Intel Core i5 12450HX Clock Speed 4.4 GHz ให้มาทั้งหมด 8 Core 12 Thread ด้วยกัน กราฟิกแยกเป็น GeForce RTX 2050 4 GB GDDR6 ความจุแรมให้มาที่ 16 GB ครับ เป็นแบบ DDR5 บัสอยู่ที่ 4,800 และตัวนี้สามารถอัปเกรดความจุแรมเนี่ยได้สูงสุดถึง 32 GB ด้วยกัน ส่วน SSD ตัวนี้เป็น M.2 นะครับ ขนาดอยู่ที่ 512 GB โดยสามารถใส่เพิ่มได้อีก 1 สล็อตนะครับ แล้วก็อัปเกรดได้สูงสุดเนี่ยถึง1 TB ความละเอียดกล้องเว็บแคมครับอยู่ที่ 720p พอร์ตการเชื่อมต่อทางด้านขวามี USB Type A เนี่ย1พอร์ตด้วยกันเป็นแบบ 3.2 Gen 1 และมีช่องใส่ SD card มาให้อีก 1 ช่อง ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องต่อสายชาร์จ พอร์ต LAN HDMI USB Type A 1 พอร์ต USB Type C 1 พอร์ต แล้วก็ AUX 3.5 อีก 1 พอร์ต ส่วนการเชื่อมต่อรองรับเป็น Wi-Fi 6 มี Bluetooth 5.2 มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องอย่างเดียวครับอยู่ที่ 1.77 กิโลกรัมแล้วก็รวมที่ชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ 2.78 กิโลกรัมการรับประกันตัวนี้รับประกันทั้งหมด 2 ปีด้วยกันเป็นแบบ on-site service นะครับเวลาเครื่องมีปัญหาเนี่ยสามารถโทรเรียกช่างให้เข้ามาแก้ไขได้เลย ในส่วนของแป้นพิมพ์ครับตัวนี้ตรง numpad แล้วก็ปุ่มลูกศรเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างพอดีมือนะครับไฟคีย์บอร์ดตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน Privacy Shutter ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดกล้องแบบ manual ช่องระบายอากาศของโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมีเพียง 1 ช่องเท่านั้นครับอยู่ที่ด้านล่าง ในส่วนของอะแดปเตอร์ครับตัวนี้ให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่เลย อาจจะพกพาลำบากนิดนึงนะครับในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้รวมโค้ดส่วนลดแล้วจะอยู่ที่ 20,390 บาทนั่นเอง รุ่นต่อมากับ HP VICTUS 15FB2105AX ขนาดหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ชนิดหน้าจอเป็น IPS ค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz OS เริ่มต้นเป็น Windows 11 Home ในส่วนของ CPU ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น AMD Ryzen 5 8645HS โดย CPU ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบ AI ด้วยนะครับทำให้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้น Clock Speed เนี่ยอยู่ที่ 4.3 GHz และให้มาทั้งหมด 6 Core 12 Thread การ์ดจอกราฟิกแยกครับ ตัวนี้ใช้เป็น GeForce RTX 2050 4 GB GDDR6 ความจุแรมตัวนี้ให้มาที่ 16 GB เป็นแบบ DDR5 ให้ bus มันอยู่ที่ 5,600 ซึ่งตัวนี้สามารถใส่แรมเพิ่มได้อีก 1 สล็อตนะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดแรมเนี่ยได้สูงสุดถึง 32 GB ด้วยกัน ส่วน SSD ตัวนี้เป็น M.2 ให้มาอยู่ที่ 512 GB ความละเอียดกล้องเว็บแคมครับให้มาเหมือนกันเลยอยู่ที่ 720p ส่วนการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ทางด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยมี HDMI มาให้ 1 พอร์ต USB Type A 1 พอร์ต มีช่องแลนมาให้ 1 พอร์ต แล้วก็ USB Type C เนี่ย 1 พอร์ตด้วยกัน ส่วนทางด้านซ้ายของตัวเครื่องครับมีช่องต่อสายชาร์จ Type A 1 พอร์ต AUX 3.5 1 พอร์ต แล้วก็ SD card 1 พอร์ต การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 6 และมีบลูทูธ 5.3 น้ำหนักตัวเครื่องอย่างเดียวอยู่ที่ 2.2 กิโล และน้ำหนักรวมที่ชาร์จครับอยู่ที่ 3.16 กิโล ส่วนในเรื่องการรับประกันตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 2 ปีด้วยกันนะครับ เป็นแบบ On-site Service ในส่วนของตัวแป้นพิมพ์รุ่นนี้จัดวางมาได้รูปแบบที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวแล้วเนี่ยจากที่ได้เห็นแป้นพิมพ์ตัวนี้นะครับ มีการจัดวางที่ค่อนข้างดูดี แล้วก็รู้สึกว่าน่าพิมพ์น่าใช้งาน และแป้นพิมพ์ตัวนี้ก็มีไฟคีย์บอร์ดมาให้ด้วย ส่วนช่องระบายอากาศครับรุ่นนี้มีมาให้แค่ 1 จุดเท่านั้น แต่ว่าเป็น 1 จุดที่แบบขนาดใหญ่เบิ่มๆเลยอยู่ด้านล่าง อันนี้ความชอบส่วนตัวเลยนะครับ รู้สึกว่าการดีไซน์ของตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีแล้วก็เรียบหรูเลย ดูแบบทันสมัยนะครับ กลมกลืนเรียบง่ายดูแบบไม่ได้มีอะไรเยอะ ในส่วนของอะแดปเตอร์ครับ ตัวนี้ก็ให้มาขนาดค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แต่คิดว่าพอจะใส่พกพาไปได้อยู่ โดยราคาของรุ่นนี้ครับรวมโค้ดส่วนลดแล้วจะอยู่ที่ 21,990 บาท ราคาอาจจะเกิน 20,000 มานิดนึงครับ แต่ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่น่าสนใจมากที่สุดแล้ว และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายกันนะครับกับ MSI Thin 15 ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะเริ่มต้นมาเป็น 15.6 นิ้ว เป็นความละเอียดที่ Full HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate สูงถึง 144 Hz OS เริ่มต้นมาเป็น Windows 11 Home CPU ใช้เป็นตัวแรงอย่าง Intel i7 12650H Clock Speed อยู่ที่ 4.7 GHz เป็นแบบ 10 Core 16 Thread กราฟิกการ์ดครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ให้มาสูงกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาอย่าง GeForce RTX 3050 ให้มาอยู่ที่4 GB แบบ GDDR6 ส่วนแรมของตัวนี้ใส่เริ่มต้นมาให้อยู่ที่ 16 GB เป็นแบบ DDR4 หรือว่า DDR4 ซึ่งสามารถใส่เพิ่มได้อีก1สล็อตด้วยกันนะครับ โดยจะสามารถอัปเกรดเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยถึง 64 GB เลย สายตัดต่อ Premiere Pro After Effects เนี่ยบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยฮะ ส่วนความจุ SSD ตัวนี้เป็นแบบ M.2 นะครับให้มาอยู่ที่ 512 GB และตัวนี้สามารถใส่ SSD แบบ SATA 2.5 นิ้วนะครับเพิ่มได้อีก 1 ตัวด้วยกัน ส่วนความละเอียดกล้องเว็บแคมของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 720p พอการเชื่อมต่อครับทางด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีพอร์ตแลนมาให้มี USB Type C 1 พอร์ต Type A 2 พอร์ต แล้วก็มี AUX 3.5 มาให้นะครับแยกทั้งไมค์แล้วก็หูฟังเลยอย่างละ 1 พอร์ต ส่วนทางด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องต่อสายชาร์จ แล้วก็ USB Type A 1 พอร์ต การเชื่อมต่อของเครื่องนี้เป็น Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.3 น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมของรุ่นนี้อยู่ที่ 1.86 กิโล แต่ว่าถ้ารวมที่ชาร์จแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 4 กิโลกรัมด้วยกัน การรับประกันของรุ่นนี้ครับให้มาทั้งหมด 2 ปีนะ 1 ปีเนี่ยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อีก 1 ปีอยู่ที่นอกประเทศ หรือว่าถ้าผมเข้าใจในส่วนข้อมูลตรงไหนที่มันผิดพลาดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ โดยราคาเบ็ดเสร็จที่รวมโค้ดส่วนลดแล้วจะอยู่ที่ 21,390 บาท ส่วนในเรื่องของแป้นพิมพ์ครับ อันนี้เสียใจด้วยนะที่ไม่มีปุ่ม numpad มาให้ ถ้าสมมุติจะพิมพ์ตัวเลขเนี่ยก็ไปพิมพ์ด้านบนแทนนะครับแถว F row แต่ว่าปุ่มลูกศรที่เขาให้มาเนี่ยบนล่างซ้ายขวาใหญ่ตามมาตรฐานพอดีมือเลยครับ และตัวนี้ก็มีไฟคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครยังพิมพ์สัมผัสไม่คล่องยังไม่เก่งมากเนี่ยก็สามารถเปิดแสงไฟคีย์บอร์ดตรงนี้ช่วยได้ ส่วนช่องระบายอากาศตัวนี้ให้มาทั้งหมด 3 จุดด้วยกันครับ มีด้านซ้าย ด้านหลัง แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็ในเรื่องของอะแดปเตอร์ครับที่ตัวนี้ให้ขนาดมาค่อนข้างใหญ่เลย อาจจะพกพาลำบากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนัก ยังไงก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูนะครับ เพราะว่าบางทีพวกสายกราฟิกหรือสายตัดต่อเนี่ยบางทีเขาอาจจะชอบตั้งเป็น station มากกว่าพกพาไปข้างนอก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะ โดยข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ 5 โน้ตบุ๊กสเปคคุ้ม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรอยากติชมตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือถ้ามีโน้ตบุ๊กรุ่นไหนที่น่าสนใจมากกว่านี้ แล้วก็ราคาถูกกว่านี้สเปคดีกว่านี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย และถ้ามีเนื้อหาตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไร แล้วเจอกัน